เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับของฟรีกันอีกแล้วครับผมนะผมล้อเล่นครับ หยอกหยอกหยอกของฟรีจริงๆครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้มีของฟรีมาแล้วโว้ยหลังจากที่ใครหลายๆคนทวงถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับนะก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมพอคุณผู้ชมกดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับจากนั้นฮะหันหน้ามองหาป้าย welcome ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เพื่อนเราไปแล้วนะครับเราก็ตรงไปเลยครับผมเพลงมันด้วยนะแบบเนี้ยโอ้โหสุดจัดอะดูแสงสีเสียงครบเครื่องเรื่องของฟรีเลยครับผมนะ <laughs> มีของซื้อด้วยนะคุณผู้ชมมาโอเคให้เราตรงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับจากนั้นกด E ครับผมนะแล้วก็จะมีป้ายมาให้เราแบบนี้คุณผู้ชมฮะเราต้องทำการปลดล็อกก่อนนะครับก่อนอื่นกด E เลือก Obby Island ตรงนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะวาร์ปเราขึ้นไปข้างบนนะครับผมเราจะโดนดูดขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมจะไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับนะ โอเคฮะเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับผมตามเพื่อนเข้าไปนะฮะจะมี2ทางคุณผู้ชมซ้ายกับขวาไปไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะไปทางซ้ายนะครับขวาร้ายซ้ายดีนะครับก็ตามเข้าไปฮะ เข้าไปตรงไหนก็ตามเข้าไปครับผมตามเข้าไปนะฮะขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะยากนิดนึงนะวิธีการรับของฟรีภายในแมปนี้นะครับผม โอเคนี่ครับนี่คุณผู้ชมให้เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมของใครที่ไม่มีนะครับยืนรอตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมานะครับผมจากนั้นครับกดสตาร์ทได้เลยครับผม ถ้าไม่กดมันก็ไม่ไปนะเพื่อนนะอ๋อหรือว่ารอคนอื่นก่อนโอ้ยขอโทษทีจริงๆผมต้องรอเพื่อนก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ผมเจอสะเก็ดดาวตก โอเคครับผมคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าของฟรีชิ้นนี้ไม่ง่ายเลยครับมันยากมากนะครับเนี่ยดูดิดูดิเห็นป่ะเราต้องคอยจุกพวกสิ่งกีดขวางพวกนี้นะครับอุกกาบาตเนี่ยมันจะมา <laughs> หัวเพื่อนหายโอ้ยผมจะรอดไหมวะเนี่ยพอผ่านตรงนี้ไปได้ไปเจอออบบี้อีกนะคุณผู้ชมคือมันยากมากอะ่ะบอกเลยยากจะจัดโอ้โหหลบซ้ายหลบขวาเอาไงดีโอ้โหแล้วแมวยืนนิ่งแมวไม่โดนเว้ยมันตกใส่แต่ผมเว้ยโอเคมาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โหก้อนเบลเลอร์ก้อนเบลเลอร์โอ้โหนั่นไงไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ผมจะต้องไม่ตายผมจะไม่ตายผมพุช โอ้ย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  เฮ้ยเราต้องสู้ สู้เพื่อของฟรี โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้อยู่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 อะไรอะไรมาอีกมาอีกด้านหน้าด้านหน้านิดเดียวนิดเดียวฮะ เราต้องผ่านมาให้ได้คุณผู้ชมเอ้า
2 hours later.
โอเคครับผมคุณผู้ชมฮะผ่านสักทีครับผมสำหรับด่านแรกครับหลังตายไปประมาณ108รอบนะครับพอคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับมันจะมีจุด checkpoint นะครับมีป้ายภาษาอังกฤษเขียนบอกอยู่นะครับมายืนตรงนี้ก็คือมันจะ save auto ให้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อด่านต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิป speedrun นะครับคุณผู้ชมผมจะไม่พูดนะจะไปพูดอีกทีหนึ่งตอนท้ายนะครับผมกับช่วงไหนที่มันสำคัญนะครับนะเพื่อความกระชับของเนื้อหานะครับโอเคไปเริ่มกันครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมฮะผมขอเปลี่ยนแผนก็แล้วกันนะครับเพราะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะครับสำหรับ map นี้นะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบเลยก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมฮะมันมีหลายด่านมากๆนะพอเราผ่านไปด่านหนึ่งได้นะครับผมก็ต้องผ่านอีกด่านหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่านนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ฮะกอไปตอนจบเลยก็ได้นะ <laughs> พอคุณตายใช่ป่ะนะครับก็จะมาเกิดอยู่ที่จุดเดิมนะครับคุณผู้ชมก็เดินมาตรงนี้นะครับผมจะมีที่ให้เรา teleport อยู่นะครับผมมันจะ save ไว้ในแต่ละด่านแต่ละด่านที่เราทำการ checkpoint เอาไว้นะครับผมเนี่ยเห็นป่ะจุดสตาร์ทจุด checkpoint ที่1นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่ด่านหนึ่งอยู่เลยนะครับผ่านมาต้องหลายชั่วโมงแล้วนะครับที่คุณผู้ชมเห็นคลิปสั้นๆเนี่ยผมตัดเอานะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ผมผ่านหมดทุกด่านก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาสรุป trick หรือว่าเทคนิคให้ฟังกันอีกทีหนึ่งในตอนจบก็แล้วกันนะครับว่าแต่ละด่านมันต้องผ่านยังไงบ้างอะไรแบบไหนนะครับผมโอเคครับ
3:28 a.m.
เย้ผ่านแล้วครับผมในที่สุดก็ผ่านหมดทุกด่านสักทีนะครับคุณผู้ชมฮะพอไปถึงด่าน7นะครับมันก็จะขึ้น congratulation มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะผ่านแล้วตอนแรกผมคิดว่าได้แต่เหรียญตานะคุณผู้ชมไม่ใช่นะครับผมได้ไอเทมด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นตัวโน้ตเพลงเอาไว้ติดหัวเท่ๆนะครับผมนะสำหรับเทคนิคการผ่านด่านต่างๆครับคุณผู้ชมพยายามกระโดดประคองเอาไว้ไม่ให้ตัวเองตกนะครับเวลาเจออุกกาบาตนะครับมีแค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็พยายามซูมหน้าจอออกกว้างๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะสำหรับการผ่านด่านต่างๆนะครับนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอาไอเทมเจ็ตกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งหมด2ไอเทมนะคุณผู้ชมคลิปนี้ครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้คนละ3ไลค์ด้วยนะครับผมนะโอเคไปฮะตามน้องไปนะครับนี่เป็นเจ็ตแบบที่น้องใส่อยู่นะครับคุณผู้ชมวิธีการรับเจ็ตก็ไม่ยากเลยนะครับอันนี้ง่ายนะไอเทมชิ้นที่2เนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะเข้ามาปุ๊บแล้วเอาไอเทมชิ้นที่2เลยไม่ได้นะครับผมคุณผู้ชมจะต้องเอาไอเทมชิ้นที่1ก่อนนะครับก็คือเอาตัวโน้ตก่อนนะครับนะเห็นปะพอเรากด E เมื่อสักครู่นี้ตอนแรกมันมีแค่3 map นะครับมันจะเพิ่ม map ที่4เข้ามานะครับคุณผู้ชมขวาสุดนะครับกด E ไปนะครับนะโอเคจากนั้นรอสักครู่หนึ่งครับ เขาก็จะ teleport เรามาแบบนี้นะครับ โอเคครับผมทุกคนฮะพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเราจะเจอคนเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจนะครับของใครของมันนะครับตรงนี้ให้เราสังเกตไฟคุณผู้ชมตรงนี้นะครับจริงๆมันจะเป็นสีแดงทั้ง3อันนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมทำการหมุนเสาไปแล้วอันหนึ่งนะครับผมให้เราทำการหมุนเสาตรงนี้คุณผู้ชมจนกว่าเสาใดเสาหนึ่งมันจะเป็นสีเขียวนะครับของผมเนี่ยหมุนไปแล้วนะจากนั้นครับผมให้เราไปทำการล็อกครับผมนี่ครับพอเราล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะพอล็อกเสร็จปุ๊บกลับไปหมุนใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมจะไปอย่างช้าๆทีละ step ก็แล้วกันนะครับหมุนไปเรื่อยๆครับผมจนกว่า2เสานี้เนี่ยมันจะมีอันใดอันหนึ่งเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมพอเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วครับให้เราไปปลดล็อกอันเก่านะครับคุณผู้ชมฮะก็คืออันนี้อันแรกนะครับผมนะทำการปลดล็อกเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราวิ่งกลับมาที่เดิมนะครับตรงนี้ฮะทำการหมุนเสาอีกครับคุณผู้ชมฮะ จนกว่าเสานี้มันจะเป็นสีเขียวนะครับ โอเคพอมันเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมให้เราทำการล็อกไว้เลยนะครับผมปั๊บล็อกแบบนี้ฮะจากนั้นวิ่งกลับมาครับทำการหมุนครับผม ทีนี้เนี่ยสองเสานี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับคุณผู้ชมคอยดูนะ หมุนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอนะครับผมไม่ต้องรีบครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงนะครับใครที่งงคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผม พอได้ทั้ง3สีแบบนี้คุณผู้ชมฮะเป็นเขียวเหมือนกันหมดนะครับ3เสานะครับผมประตูห้องลับตรงนี้ก็จะเปิดนะครับผมหลุมหลบภัยเนี่ยคุณผู้ชมก็ทำการกระโดดลงไปเลยครับ ปึ๊บ นี่กด E ครับผม รับไอเทมฟรีมาแล้วครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับคุณผู้ชมดูดิเป็นไงข้างหลังผมมีเจ็ต เท่ไหมนะครับผมเสาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมเราจะสามารถล็อกได้แค่เสาเดียวเท่านั้นนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงนะใครที่งงนะครับย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าดูแล้วงงอีกนะครับก็ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมสามารถคอมเมนต์ถามผมไว้ได้นะครับนะเดี๋ยวจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับไกด์การรับไอเทมฟรีในคลิปนี้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้คนละ3ไลค์ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย